สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ Mr.Jodoi Channel นะครับ ผมอาจารย์ดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนต่อในหัวข้อ Spanning Tree Protocol นะครับ เป็นตอนที่ 3 นะครับ เนื่องจากว่ามีศิษย์หลายท่านอยากได้วิดีโอเกี่ยวกับSpanning Tree Protocol อยากได้ตัวอย่างเยอะๆนะครับ ผมก็เลยไปหาตัวอย่างมาเพิ่มอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าเนี่ยผมมีวาดภาพไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยใกล้เคียงกับในข้อสอบ ccna มากๆเลยนะครับ จะมีข้อสอบข้อหนึ่งคล้ายๆแบบนี้นะครับ ประเด็นของข้อนี้เนี่ยเราต้องมาหาว่า ข้อใดถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นต้องหาทั้งหมดเลย หาว่าใครเป็น root bridge นะครับ ในหัวข้อ Spanning Tree Protocol เนี่ย นะครับเราต้องหาว่าใครเป็น root bridge ใครเป็น root port ใครเป็น design port ใครเป็น non design port นะครับ 4 ตัวผมมาเริ่มทำให้ดูนะครับ เริ่มต้นเนี่ยหาก่อนว่าใครเป็น root bridge ก่อนนะครับ ในการต่อ Switch รวมกันนะตรงนี้เป็น port trunk นะครับ ถ้าต่อเป็นครบวงกลมแบบนี้นะครับ จะเกิด loop ขึ้นมานะครับเพื่อไม่ให้เป็นการดูเฉลยนะครับ ขอเอาไฟออกก่อนนะครับ เรายังไม่รู้ว่าอันนี้เป็นจุดบล็อกนะ โอเคไหมครับ นี่นะครับ เราต้องมาหากันว่าใครเป็น root bridge ตามเงื่อนไขว่าใน1 network นะครับ1 network หรือว่า1 broadcast domain นะครับ1 network ว่า1 broadcast domain จะมี1 Switch ที่ชื่อว่า root bridge นะครับ โดย root bridge จะดูจาก bridge ID นะครับ น้อยสุด นะครับ bridge ID น้อยสุดดูยังไงก็ดูจาก bridge priority กับ MAC address 2ค่านะครับ เพราะนั้นผมก็ดูตรงนี้ 4 ตัว ผมจะไปเอาค่า MAC address ออกมาทั้ง 4 ตัวกันนะครับเพื่อหาว่าใครเป็น root bridge นะครับ โอเค คือถ้าเป็นข้อสอบเนี่ยเขาต้องมีมาให้นะ เอาง่ายๆ ผม show version ไม่เอาไม่อยากดูเฉลยนะครับ ตัวนี้เป็นอันนี้ ก๊อปมาให้ก่อน นะครับ อันนี้ค่อยๆทำไปนะครับนี่ Switch ตัว A นะครับ นี่ Switch B แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว Switch B เราต้องการหาว่าใครเป็น root bridge เพราะนั้นเราดูค่า MAC address ก่อนนะครับ ตอนนี้สมมุติว่าค่า priority เท่ากันนะครับ ค่า priority เท่ากัน เพราะนั้นก็ดูค่า MAC address นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ผมใช้ command show version นะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ command show spanning tree นะครับ เดี๋ยวเราจะ show spanning tree เป็น command สุดท้ายเพื่อตรวจสอบว่าเราหามาได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นข้อสอบไม่ต้องกังวลข้อสอบจะมีค่า MAC address อะไรมาให้หมดแล้ว นะครับ มาดูนะครับว่าใครเป็น root bridge นะครับ ดูจากค่า MAC address นะครับ เปรียบเทียบกันตัวนี้ 0001 0050 00B 006ตัวนี้น้อยสุดนะครับ 0001เห็นไหม อันนี้น้อยสุดนะครับ เพราะนั้น Switch 1หรือ Switch A ตัวนี้ชื่อว่า root bridge นะครับ step ที่ 1 นะครับ ผมหา root bridge ได้กันนะครับ Root bridge มาจาก ตอนนี้คือค่า MAC address น้อยสุดนะครับ ตัวนี้นะครับ Switch A เป็น root bridge นะครับเราก็มาดูขั้นตอนที่2นะครับ Switch ตัวที่เกิดทั้งหมดจะชื่อว่า non root bridge นะครับ non root bridge เดี๋ยวดูจากตัวที่ cost น้อยสุด ถ้า cost ไม่เท่ากันดู cost น้อยสุดกันนะครับ ที่ non root bridge ทุกตัวเนี่ยจะมี1 port ชื่อว่า root port เพราะนั้นตอนนี้เนี่ย Switch B Switch D Switch C จะเป็น non root bridge ทั้งหมดนะครับ และแต่ละตัวต้องมี root port 1 port เรื่อง root port เนี่ยดูจากค่า cost ที่น้อยที่สุด ทีนี้ก็ดูนะว่าค่า cost น้อยสุดเป็นยังไงนะครับ ค่า cost หรือ path cost ถ้าเป็น port fast เนี่ย ค่า cost เป็น 19 นะครับ แต่ถ้าเป็น port gigabit หรือว่า1 gig นะครับ 1,000 เมกเนี่ยนะครับ อันนี้ค่า cost คือ 4 นะครับ เราเขียนให้ ถ้าเปรียบเทียบกันตรงนี้ค่า cost คือ 19 นี่เป็น port fast ทั้งคู่ ค่า cost 19 ผมเขียนค่า cost กำกับนะ ครับ ค่า cost 19 ตรงนี้ fast กับ gigabit อิงตามค่าน้อยนะ มันก็กลายเป็น port fast นะครับ เพราะฉะนั้นค่า cost ตัวนี้ก็เป็น 19 เหมือนกันนะครับ ประเด็นข้อนี้สำคัญตรงที่ port ที่ต่อกันไม่ใช่เป็น port fast ทั้งหมดนะครับ อันนี้ fast กับ gig อิงตามตัวน้อยคือ port fast นะครับก็คือ 19 อันนี้จิกะบิตทั้งคู่ค่า cost คือ 4 นะครับค่า cost คือ 4 นะครับ อันนี้ fast กับ gig ค่า cost ก็เป็น 19 เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ผมได้ค่า cost มาหมดแล้ว นะครับดูที่ตัว Switch B ก่อน Switch B เนี่ย มาหา root bridge ทางไหนที่ค่า path cost น้อยสุด อันนี้ 19 ถูกไหม อันนี้วิ่งมา 19 4 19 เอามาบวกกัน อันนี้วิ่งอ้อมบวกกันค่า cost เยอะกว่า เพราะนั้นตรงนี้นะครับ0/1ของ Switch B เป็น root port ผมเขียนนั่นเลยนะครับ นะครับ อันนี้เป็น root port นะครับ root port เพราะว่า cost ตัวนี้ 19 แต่อันนี้วิ่ง 19 4 19 บวกกันนะครับ 19 บวก 4 ก็เท่าไหร่ครับ 23นะเกิน อันนี้น้อยกว่าอ่ะ Switch C มั่ง Switch C อันนี้ 19 วิ่งทางซ้าย 19 แต่ถ้าวิ่งข้างบนวิ่งอ้อมเหมือนกัน เพราะฉะนั้น0/2 จิกะบิต0/2 อันนี้เป็น root port root port ได้นี้ 19 นะครับ แต่อันนี้วิ่งอ้อมไปนะครับ ทีนี้ ตัว Switch D นะครับ วิ่งข้างบนซ้าย 19 19 วิ่งข้างล่าง 4 19ไหมนี่ชัดเจนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นวิ่งทางค่า cost 4นะครับเป็น root port ผมได้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้แล้ว ตามเงื่อนไขข้อที่2นะครับที่ non root bridge ทุกตัวต้องมี1 port ชื่อว่า1 root port นะครับ โดยดูจาก path cost น้อยสุด โอเค ผมได้แล้วนะครับ ข้อนี้นะครับ อันนี้ root port root port root port นะครับ step ต่อไปใน segment หนึ่งนะครับ จะมี1 port ชื่อว่า designated port นะครับ segment นะครับ อันนี้ง่ายเพราะว่า segment ก็คือสายรันหนึ่งเส้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ชื่อ root port อันนี้ segment หนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ชื่อ designated port ได้เลยนะครับ ได้แล้วนะครับ designated port เห็นไหมครับ0/1นี้นะครับ อันนี้ root port อันนี้ก็ต้องเป็น design port เหมือนกันนะครับ นะครับง่ายไหมนะครับ อันนี้เป็น root port ตัวส่วนกิกะบิตนี้ก็เป็น designed port นะครับ จนกับ segment สุดท้ายนะครับ non design port หรือว่า block port นั่นเองนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ เพราะนั้นมาดูกันระหว่าง fast 0/2ของ Switch B กับ gigabit 0/1ของ Switch D ใครน่าเป็น block port มากกว่ากัน เราดูตัว root bridge เป็นหลักนี่คือ root bridge นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบตัวไหน cost มากกว่าเอาดูง่ายๆตัวนี้อยู่ใกล้กว่า เพราะฉะนั้นบล็อกไม่ได้อยู่ที่ตัวนี้แน่นอนบล็อกควรจะอยู่ที่ Switch D นะครับ เพราะ Switch D เนี่ยเป็นบล็อก นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลกว่า cost มากกว่านั่นเองนะครับ ตัด cost มากกว่าเมื่อเทียบกับ root bridge นะครับ ตัวนี้ non design port เห็นไหมครับ non design port หรือว่า block port ตัวนี้ก็ต้องเป็น designed port นะครับ ตรงข้าม นะครับ ผมได้ครบทุกตัวแล้วนะครับ ผมจะเปิดไฟเฉลยว่าจุดบล็อกคือจุดนี้จริงไหมนะครับ มาดู show link นะครับ บล็อกถูกต้องนะครับ ในสายบล็อกนะครับ ทีนี้เสริม command นึงนะครับ command show spanning tree ตรวจสอบนะครับ ผมดูที่ตัว root bridge ก่อน enable เข้าไปก่อน show spanning tree VLAN 1นะครับ Switch A นะครับ Switch A this bridge is root ถูกต้องเห็นไหมครับนะครับ แล้วก็0/1เป็น design 0/2เป็น design ถูกต้องหมดเลย นะครับ design port design port ตัว Switch B มั่ง Switch B นะครับ enable เข้าไป show นะครับ spanning tree นะครับ ตัวนี้จะไม่มีข้อความว่า this bridge is root ไม่มีนะ แต่บอกว่า0/2เป็น design 0/1เป็น root ตรงไหมครับ0/2 design 0/1เป็น root port ถูกต้องนะครับดูตัวที่เป็นบล็อกมั่งนะครับ Switch D show spanning tree นะครับ gigabit 0/1 alternate port block โอเค ถูกต้องเป๊ะๆเลยนะครับ gigabit 0/2เป็น root port ถูกต้อง โอเคนะครับ วันนี้ทุกคนน่าจะได้ความรู้พอสมควรนะครับ ลองฝึกทำบ่อยๆนะครับอย่างน้อย4ขั้นตอนนี้เอาให้แม่นยำนะครับ โอเคครับ ไว้พบกันวิดีโอตัวต่อไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ